ทดลองเปิดใช้งาน YouTube ให้ดูนะคะ ไม่แน่ใจว่าต้องการให้เปิดไว้นานแค่ไหน เพราะจริงๆการเปิดเล่นเกมคือใช้เน็ตเยอะกว่า YouTube อีก แล้วก็เปิดมาตั้งแต่เช้าแล้วเหมือนกัน
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนเข้ามาดูในนะวันนี้นะครับผมเราเป็นไก่เป็นเป็ดเป็นสัตว์ปีกกันนะครับวันนี้ ไม่ไหวแล้วโว้ย วันนี้ต้องได้เป็นเป็ดอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ห่านธรรมดา ไม่ไหวแล้ว ต้องมีพลัง
เซตใหม่ไป
เฮ้ย
หนูมาหา
นี่นัวก้าเหรอเซตไมอะไรเนี่ย อะไรนะก้าเป็นฮุลาฮุลา
หนูมาหาความรักค่ะ
เหมือนไอ้นี่แหละงานโรงเรียนอะบนเวทีอะ
น้องชื่อก้าเทเบลเองค่ะ
ใครนะก้าทะเบลอ๋อ หลายเพลงด้วย โดโด โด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 
เย้ในที่สุดเราก็ได้เล่นกันสักที
ใครนะ
มันไม่นาน
มันไม่นานสิ่งใด ไม่นาน ไม่นานสิ่งใด
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอันนี้แมปใหม่เหรอ
สวัสดีครับบันเนอร์
เฮ้ย
รับอะไรดี
ขอแชมเปญ
หลับอยู่ตรงเนี้ย
รับอะไรดีคะตอนนี้มีแต่สกอตค่ะมีแต่สกอต
ยังเปิดอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลอง
ไม่มีอันนั้นมั่วแล้วอันนั้นมั่วแล้ว
ดาวน์โหลดโปรแกรมให้ดูด้วยนะคะ
ไม่มีมีความรักอยู่ในขวดเอาไปไง
นายเป็นคนดี
ผมขอน้ำมะนาวหนึ่งแก้วครับ
พี่หยิบ
เดี๋ยวต้องหาโปรแกรมที่จะไม่มีผลกับตัวเครื่องก่อน
น้ำมะนาวเนี่ย รบกวน ในดิฉันควรช่วยปลุกไอ้หมอนั่นยังไงทางซ้ายยังไง
เห็นเหรอ
เฮ้ยทำไม spacebar ไม่ใช่คุยกับเราเป็นท่า
มันปลุกกู กูโดนปลุกแม่งเลย
ยังเปิดอยู่เนาะ
ไอเอฟมันกวนตีน โอ้
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ฮะแม่งเอ่ยนะ
เดี๋ยว บาร์เทนเดอร์เราตายอะดิ
เอฟทำไมมึงเดินไปกับพี่เอกแล้วพี่เอกตาย
เฮ้ยใช่เลย
ไม่พี่เองห้องนั้นตั้งนานแล้วแล้วคุณออกมากันหมด แต่ห้องบาร์เทนเดอร์เรามีแต่เป็น10
มีคนโดนหุบปากแน่เลยอ่ะดูดิกายมันหุบปากแน่เลยคุณฟุกแน่เลยคุณฟุกโดนหุบปากแน่เลยอ่ะพูดไม่ได้
ตอนนั้นเราเหรอเอฟ หมดเลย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 นัวแล้ว
ตัว
โหวตใครอ่ะ
ใครโดนหุบปากวะ
ตะกอนรอดหมดเลย อ้าวเฮ้ยไอ้สู้เหรอเอาเดี๋ยว
เอ้าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาเป็นคู่รักเหรอ
ลูกมันน่ารักจังเลยพี่เห็นป่ะ
มันคืออะไรออกเมื่อกี้เหมือนจับเข้ากรงมาเลยอ่ะเดี๋ยว
ลูกน่ารักอ่ะ อ๋อแสดงว่า locksmith ออกได้เดี๋ยวพี่เอกถ้าอย่างเงี้ย
เออน่าจะใช่
ถึงแม้จะโดนบวชก็รอดเหรอ
อ๋อคือโดนจับแล้วไปอยู่ในคุกปะวะอันนี้ปะ
เออว่ะเออพี่เอกยังไงอยู่ในคุกกันเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไงทำไมมีพี่คุกสองคนวะ
เอา what
เอฟ
อ๋อเอฟแปลงร่างเอฟแปลงร่าง
เอฟ
นั่นไง
พี่ฟุกต่อหน้าต่อตาเลยนะ
ไม่ใช่ครับโดนผมโดนเปลี่ยนร่างเป็นครับ
ไม่ใช่เลยพี่พี่เปลี่ยน
อะไรวะน่ะ
เอฟมาเป็นตัวเป็นผมเลยเอฟก็ทำการ
ไม่ผมไม่ได้แปลงพี่ฟุกก็แปลงเป็นผม
สังหารนะครับ
งั้นเราจ้อนเลยดีกว่า
เดี๋ยว เอ้า
เอฟตาย ถ่วงน้ำ ไม่เมื่อกี้เขาบอกว่าคนที่โดนถ้ามีผลโหวตเท่ากันจะโดนจับส่งคุกทั้งคู่
อ๋อ
แต่เอฟแม่งดูดิกูยังไม่ทันได้เล่นเลยกูเป็นโดโด้เนี่ยโดนฆ่า
ผมว่าแล้ว
แล้วมันฆ่าข้ามเคาน์เตอร์ได้เลยเหรอเมื่อกี้
ฆ่าได้เลยพี่
โคตรโหด
มันจะเด้ง
มันมีห่าน
โอดิเชียนมาพี่
เอาตัวรอดด้วยแบบว่าไอเนี่ยคือต้องทำ quest อ่ะเพื่อเก็บของอ่ะแล้วก็ห้ามโดนฆ่า
มีอีกน่าสนใจนะพี่ที่แบบว่าเป็ดมันจะเห็นห่านตัวนั้นเป็นเพื่อนอ่ะ
อ๋อคือมันจะเป็นห่านที่เป็ดเห็นว่าเราเป็นเป็ดอ่ะ
เห็นเป็นชื่อแดงด้วยเหมือนกันอย่างเงี้ย
และไอ้ตัวนั้นต้องเล่นยังไงให้ชนะ
มันเป็นฝ่ายห่านแต่ว่าเหมือนทำให้เป็ดสับสนนิดหน่อย
ไปอ่านเหรอ
Mimic นี่จะ <laughs> เออ
ลองดูคุณเกมดิ
ได้เวลาแล้วสินะทำ quest กันละกัน <laughs> ปัดฝุ่น ตีโป่ง โอ้ยกว่าจะโป่งเนาะเอาหาเหยื่อก่อนหาเหยื่อกายไปหนึ่งไม่ได้ไปหากายดิฮัลโหลเนียนบอกเลยเนียนคนเนี้ยเนียนจัดเดี๋ยวมันไปไหนกันวะเดี๋ยวเป็นสายสืบปะดิ โอ้ยังเลย
อืม
ทุกคนครับพี่เบโกหก
โหลดเสร็จแล้ว
โกหกอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พี่เบบอกว่าพี่เบเป็นห่านสีขาวทั้งที่สีขาวเป็นผมอ่ะ
เดี๋ยวจะลองดูเกมอื่นเนาะเกมนี้มันอาจจะไฟล์เล็กไปก็เลยโหลดเร็ว
ไม่ใช่พี่บอกว่าพี่ตาขาว
ว่ากูไม่ได้อะไรแล้วราวนี้
พี่เจมส์ถามว่าคุดสะกดยังไงพี่ก็เลยท่องAถึงZให้ฟัง
ฮัลโหลมีใครได้ยินกูวะกูโดนใบปะเนี่ย
ฮัลโหลได้ยินพี่เอกไม่โดน
ไม่โดนพี่
โอเคโอเคกูไม่โดนถ้าถามว่าคนที่ควรจะเป็นมากที่สุดคือ
Red Alert
F นะตอนเนี้ย F
ไม่ใช่ผมเป็นกุสแบบ 100% เลยพี่ไม่ผมเป็นกุสแบบ100%
คือถ้าดูจากสถิติที่ผ่านมาชัดเลย
พี่ลี่โดน silence แน่ๆพี่ลี่เนี่ย
พี่ลี่คุยหน่อย
พี่แกงแกงหรือเปล่า
เดี๋ยว3 คะแนนเลยเหรอพี่
ไอเรือเอาเดี๋ยว
ไปติดคุก
เอาแล้วโดนติดคุกอยู่คนเดียว
ขนาดไฟล์ 4.83 เมกะบิตนะคะ
ยังเหงาติดอยู่คนเดียวติดอยู่ในความ
โหลดเสร็จแล้ว
ไปดูสิ
จะไป
สวัสดีค่ะดิฉันมาเยี่ยมค่ะ
ในขณะที่เปิด YouTube เอาไว้ด้วยนะคะ
จะมาเยี่ยมค่ะ
แล้วใครก็ได้มาประกันตัว FT
โอ้แล้วข้างในมันมืดอย่างนี้เลยเหรอเนี่ย F ฮัลโหลได้ยินปะคุยกับ
อ่ะ ไหนลอง
F ไม่ได้เลยเหรอ
F อยู่ไหมอยู่ข้างในหนาวไหม
Underground
F เดี๋ยวนี่คือปีศาจตามพวกกูด้วยเหรอ
เอาอะไรเปล่า F เอาอะไรเปล่า
เอาเลยเปล่าพี่เอกเอาเลยเปล่า
เอาเลยเอาเลย
อย่านะฉันมีปืน
346 เมกะบิต
กูแล้ว
เย้
เฮ้ย
ใครไข
เฮ้ยใครเปิดประตูอะกายเหรอ
เปล่า
เปล่า
มาประกันตัวนะครับผมบริสุทธิ์ครับ
กายกายกาย
น้องพีเหรอน้องพีช่วยเหรอ
ขวาบนขวาบน
พี่เขียว
เฮ้ย
346 เมกะบิตใช้เวลาโหลดประมาณ 5 นาทีนะคะ
คืองี้เอาใครก่อนพูดมาเลย เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวอะไรกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
ใครอ่ะ
กูยังไม่ทันคุยเลย
พี่โปเต้กับพี่เอฟอะทำอะไรไว้
ไม่พี่เป็นคนพี่เป็นกู๊ด
อันนี้เดี๋ยว
คนได้
แคนาเดียนมันอ่ะ
ไม่ใช่น้องก้าเป็น
คือพี่อะเห็นเต้ปาดกายแบบเต็มตาเลยแต่ไม่รู้ว่าเต้เป็น sheriff หรือเปล่าตอนนี้เต้โดนใบ้ไปแล้ว
ค่อนข้างเป็นพยานให้เอฟได้ว่าเอฟไม่ได้
พี่โปเต้โดน silence ไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าเต้เป็น sheriff
แต่ว่าเมื่อกี้ตัวสีชมพูพอตายก็มันกลายเป็นสีส้มเลย
เฮ้ย
สีชมพูกลายเป็นสีส้มเหรอ
สีดำปะสีดำชุดเขียวหรือเปล่า
นี่คือผมเดี๋ยวกูเพิ่งมานะ
ไม่ใช่น้องก้า
เฮ้ยไอ้มุกกูเพิ่งมานี่อีกแล้วกูเพิ่งมาทีไรเนี่ยตดทุกทีเลย
ใครเนี่ย
อ้าว
เป็น
ไอ้โหวตกูวะ
พี่ปาดแรกเมื่อกี้นะ
เต้ฆ่าถูกคนเมื่อกี้น้องพีโดนใครปาดอยู่
อุ้ยเฮ้ยมีฉลามด้วยอ่ะว้าว เกมเพิ่งมาจริงเปล่า เอาอะไรปะ ฮะอะไรก็เป็นอยู่ด้วยกันเนี่ย แม่งไม่เชื่อกูเลยดูดิ กูเป็น mimic เนี่ยแม่งไม่เชื่อกู
เชื่อยังไงพี่กายเป็นแล้วพี่กายปลอมเป็นพี่เอฟแล้วมาฆ่าผมตายไปแล้ว
เออแล้วก็เหลือกูด้วยว่ะ แม่งเอ้ย
ไม่ใช่พวกเรา
ไม่ใช่พี่ลี่
ไม่มีทางแล้วไม่มีทางแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่พวกเราดีนะแม่ไปหากลุ่มนั้นพอดี
ใครทำพี่ครับ
พี่ฮาร์ดเป็นเคสอยู่นี่
เมื่อกี้มันเห็นสีหวานเหวอะ
วันแหวว
สีเขียวเข้มเหรอ
หวานไหนอะหวานฟ้าหรือหวานปู
ผมอยู่กับพี่เลยพี่
ผมว่าเป็นหวานดำมาหวานดำแน่นอน
แหงเอ่ย
ไม่อยู่ในกลุ่มเรา
มีคนเดินผ่านไปแต่ผมจำไม่ได้
เองอาจจะลืมหรือเปล่า
เดี๋ยวผมโดนผม
กล้าลูกแคนาเดียนลืมเหรอไม่เราแพทลืมเหรอแพทบอก
น้องพี
หน้าผมทำไมอ่ะ
ก็พี่ลองปลอมตัวดูว่ามันใช้ยังไงแล้วน้องพีก็ใกล้มือสุด
ตัดเลยมีอะไรอะพูดแล้วเปล่าอาฟูอาฟูเข้มเลยทำตาโตฮัลโหล
มีคนโดน silencer
เนี่ย
เดี๋ยวมันไปได้คนเดียวไหมเหรอ
น่าจะโดนใบ
จัดเลยนะครับ
เหลือ3 นาที 2 นาทีละ
เจ๊มันแกล้งไม่พูดด้วยนะ
กูตักแกล้งโดนไปเล่นไม่ต้องอธิบายเลยเหรอ
ไอ้เจมมันไม่เชื่อกูกูสาปลอมตัว
พี่
เน็ตที่ใช้
โอ้
เป็น Wi-Fi ของตรงนี้
ผมมาสงสัยพี่เอกตั้งแต่อยู่ดีบอกว่า
ไปขวาไปขวาผมว่าได้
น่าจะลอง cooldown
แล้ว
อะไรวะ เดี๋ยวเอาว่า mechanical แหมถ้างั้นก็ใช้ท่อได้ไปโลนใช้ท่อ เดี๋ยวนะท่อมันกินอ๋อต้องรอ cooldown ดิ
สวัสดีมาสเตอร์ครับผม
เอาอะไรปะล่ะ
เป็นแก๊งสเตอร์
hard อย่างนานพี่รีบผมทำอะไรให้ดูทำอะไรให้ดูดูนะดูนะ
ผมเพิ่งเดินสวนน้องพีไปน้องพีไปทางซ้ายผมออกขวา
เดี๋ยวน้องพีมาเกมแรกก็ตายเลยเหรอ
พี่ลี่ผมยังอยู่กับพี่ลี่อยู่เลยเพราะฉะนั้นศพเนี้ยไม่ใช่ผม
ไม่ใช่เอกแน่นอน
พี่เบสอะไรให้เล่ามือเองก่อน
ก็เบสอะผมบอกว่า
เอสเดี๋ยวจะทำอะไรให้ดู
ใครพี่
เสียงเอฟเฟกต์ด้วย
คือผมอะไรจะพูดครับ
ผมเป็นเจมส์บอนด์
ฮะ คืออะไรอ่ะ เอางั้นพี่ลี่ก็เป็นนักฆ่าดิ พี่ลี่เปิดตัวโคตรเท่
การใช้งานคือใช้งานแบบนี้ทั้งวันนะคะ เปิดเกมเอาไว้ทั้งวัน ซึ่งเกมกินสเปคมากกว่า
มากเลย
YouTube นะคะ
กดทัน
ด้วยความละเอียดของภาพ
มีคนติดคุกปะเนี่ย มีคนติดคุก
หน้าตาเราดูไม่ดีหรอเพื่อน ติดคุกด้วย เฮ้ยเราส่งโจเหรอเพื่อน
ไม่นะเจมส์บอนด์
เย้
แล้วก็ตัวเกมเป็นเกมที่ต้องพูดได้นะคะ ฮัลโหล test สีสีพูดหน่อย เขาจะ test เสียง ฮัลโหล test สีสีพูดหน่อย เขาจะ test เสียง อันนี้คือกินเนื้อที่มากกว่า Meeting Zoom ต่างๆอีกนะคะ ส่วนเกมก็คือโหลดเสร็จแล้ว แล้วก็เปิด YouTube เอาไว้ด้วย
โอ้ว่าไงจ๊ะ
นะคะ ทั้งพูดและตอบโต้นะคะ ใช้งานได้ปกติเลยนะคะ